ซิ่นตีนจกของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงามประณีตสืบสานมรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นมานับร้อยปีนะคะแล้วก็นับเป็นงานหัตถกรรมที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดสุโขทัยจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติด้วยนะคะติดตามในสกู๊ปพิเศษสุโขทัยต้นธารแห่งความเป็นไทยนำเสนอเป็นตอนที่ 8 ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมศิลปากร
ผ้าตีนจกหรือซิ่นตีนจกแห่งบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัย งานหัตถศิลป์ล้ำค่าจากสุโขทัยในอดีต ยังคงได้รับการสืบสานจนได้รับการกล่าวขานว่างดงามประณีต และสร้างชื่อเสียงจนเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสุโขทัย และกระทรวงวัฒนธรรมประกาศให้ผ้าซิ่นตีนจกแห่งบ้านหาดเสี้ยว ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ สาขางานช่างฝีมือดั้งเดิมประจำปี 2552 การทอผ้าตีนจกบ้านหาดเสี้ยวเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไทยพวน จุดเด่นอยู่ที่การใช้ขนเม่นในการจกฝ้าย เป็นลวดลายโบราณที่สืบทอดกันมายาวนานนับร้อยปี อาศัยความชำนาญของผู้ทอในการจดจำ โดยไม่มีการร่างแบบไว้ มีทั้งหมด 9 ลาย นิยมจกลายเป็นรูปสัตว์ รูปดอกไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล ตัวซิ่นจะเป็นสีเขียว เชิงจกสีแดงและเหลือง แต่ละผืนใช้เวลาทอนานนับเดือน ปัจจุบันคนทอเริ่มเลือนหาย จึงเป็นเหตุผลทำให้ที่นี่รวมกลุ่มเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญานี้สู่คนรุ่นใหม่มากขึ้น
คือเราต้องมองย้อนกลับไปว่ากว่าเราจะได้มาแต่ละผืนใช่ไหมคะ ฝ้ายกว่าจะได้ออกมาเป็นเส้นด้ายนะคะ ต้องปลูกกันไว้เท่าไหร่ต้องมาปั่นให้เป็นเส้นด้าย แล้วกว่าจะทอให้มันเสร็จ การทอก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถมาทอได้ตลอดเวลา คนก็มีความสามารถเฉพาะตัวใช่ไหมคะเป็นงานฝีมือล้วนๆที่เป็นคือก็เหมือนกับงานศิลปะชิ้นหนึ่งอะที่เขาสืบทอดกันมา แล้วเราต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขายังอุตส่าห์ ทำมาให้เราด้วยอะด้วยเป็นการรักษาภูมิปัญญาอันเดิมใช่ไหมคะแต่แล้วเขาก็หยิบยื่นงานตัวเนี้ยมาให้เรา โดยที่เขาได้ค่าแรงไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือคนที่รับไปเนี่ยมันกลายเป็นความภาคภูมิใจว่าเอ้ยมันเป็นงานของชาวบ้านจริง ๆ ชาวบ้านเขาอยู่ได้เขาใช้เงินนี้ไปซื้อข้าวกินเขาอยู่ของเขา และเขาก็อยู่ในชุมชนของเขาได้ด้วย ไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพหรือในเมืองใช่ไหมคะ
ฝีมือการทอผ้าของชาวหาดเสี้ยวไม่เพียงสร้างชื่อระดับประเทศ ปัจจุบันดังไกลถึงต่างแดน ด้วยการพัฒนาต่อยอดออกมาในรูปแบบใหม่ๆ ทันสมัยยิ่งขึ้น เป็นกระเป๋าของตกแต่งบ้าน แต่ยังคงเน้นกระบวนการผลิตจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปน สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่างานทอผ้าฝีมือไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก